S R dot com.
โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวรถผมกันนะครับ เป็น สปาร์ค หนึ่งสามห้า เริ่มกันที่ชุดแรกกันเลย เบาะเทพสาครนะครับ นี่ก็จะปาดไม่บางเท่าไหร่ครับ พอนั่งได้ แล้วก็อาร์มยืดของ ที ที เค นะครับ พันแปด ครับ ยืดสองนิ้ว ก็จะเป็นโลดำ จำราคาไม่ได้ จำยี่ห้อไม่ได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โชคหน้าก็ตัดแกนไปสามนิ้ว เหลือแค่นี้เอง มันก็เดิมๆ มีแค่บูทแต่ง ไฟหน้าก็พ่นสีดำ มีแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมาก มีใต้เบาะ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า มีตังยี่สิบบาท บางโคนก็ปาด งันๆนะ ก็สวยใช้ได้อยู่ครับ งบน้อยทยอยแตะแล้วก็ขาตั้งโหลด ห้าสิบกว่าบาทนี่แหละครับใน Lazada โชคก็เดิม คาบูเดิม แค่นี้เอง ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ จะขึ้นรูปสวยๆให้ดูครับ
Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home.